สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่รายการชั่วโมงทำกินประจำวันพุธที่ 17 ตุลาคม 2555 กับดิฉันลุงทิพย์โชตินภาลัยค่ะ คุณผู้ชมคะเรื่องของการประมูล 3G นั้นได้เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ ขณะที่มีการตั้งข้อสังเกตค่ะว่ามีการราคานั้นขึ้นมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ คือประมาณร้อยละ 2.8 ค่ะ ในฝั่งของผู้บริโภคนั้นก็ต้องการที่จะใช้ 3G กันอย่างรวดเร็วนะคะ ขณะเดียวกันค่ะ ก็ยังมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะคะว่าในเรื่องนี้นั้นอาจจะต้องมีการตรวจสอบกันต่อไปค่ะ ติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
ก็เรียนว่า เรา
ใช้เวลาไปไม่ถึง
อยากให้
8 ชั่วโมงเต็มก็สามารถสรุปผลการเสนอราคาประมูลใบอนุญาตประกอบกิจการโทรคมนาคม
เรามี ข้อมูลต่างๆตามหลักวิชาการด้วย นะครับแต่ว่า เสียง
บนย่านความถี่ 2.1 กิกะเฮิรตซ์
ซึ่งจะต้องมีกระบวนการต่างๆนะครับ
หรือ 3G
เพราะฉะนั้นการที่
ที่คนไทยรอคอยมานานนับ
ศาลปกครองกลางนั้นเข้ามาศาลก็ได้วางหลักกฎหมายที่ชัด
10 ปี โดยบริษัทลูกของ AIS เสนอราคาประมูลรวมสูงสุด 14,625 ล้านบาท ได้สิทธิ์เลือกช่วงคลื่นความถี่ชุด G ถึง I ซึ่งติดกับช่วงคลื่น 3G ของบริษัท TOT ขณะที่บริษัทลูกของ True และ DTAC เสนอราคารวมเท่ากันที่ 13,500 ล้านบาท แต่ True จับฉลากได้ก่อน เลือกสิทธิ์ช่วงคลื่นความถี่ชุด D ถึง F ส่วน A ถึง C จึงเป็นของ DTAC โดยปริยาย แบ่งกันไปเจ้าละ 3 ใบ 15 เมกะเฮิรตซ์ลงตัวพอดี ผู้เข้าร่วมประมูลทั้ง 3 รายต่างไม่ได้แข่งขันกันเสนอราคาชนิดเอาเป็นเอาตาย เพื่อแย่งชิงช่วงคลื่นความถี่ดีที่สุด ตามที่กสทช.ชวนเชื่อไว้ ซ้ำยังวางกลยุทธ์เพิ่มราคาเพียงเล็กน้อย รวมทั้งพักการเสนอราคาถึง 2 ครั้ง ตลอดการประมูล 7 รอบจะเห็นว่าราคาประมูลสุดท้ายอยู่ที่ 4,500 ล้านบาท ซึ่งเป็นราคาเริ่มต้นมีมากถึง 6 ช่วงคลื่นความถี่หรือ 6 สล็อต 4,725 ล้านบาท 2 สล็อต และราคาสูงสุดขยับเพียง 4,950 ล้านบาท 1 สล็อต คิดเป็นเม็ดเงินที่ได้รับจากการประมูลทั้งสิ้น 41,625 ล้านบาท
แต่แม่นยำ
ผลการประมูลเป็นไปตามคาดการณ์ของนักวิชาการด้านโทรคมนาคมผู้นี้
เพราะว่าต่อไปนี้ power สูงสูงอ่ะ
ก่อนตั้งข้อสังเกตว่าความสัมพันธ์อันดีระหว่าง AIS และ TOT
power ต่ำเนี่ยมันจะแล้วเขาบอกสัญญาณรบกวนก็น้อยน้อยกว่า
ซึ่งได้ช่วงคลื่นความถี่ติดกัน อาจทำให้ได้เปรียบมากขึ้น
ถ้าสัญญาณรบกวนน้อยกว่า
ส่วนบริษัทอื่นๆวิศวกรก็สามารถปรับแต่งหลีกเลี่ยงคลื่นรบกวนนั้นได้
แต่ว่า power ต่ำ ถ้าเกิดว่าสองอันเนี้ย คลื่นสองคลื่นเนี้ย
โดยไม่ต้องแข่งขันกันเสนอราคาสูงๆตามที่กสทช.กล่าวอ้าง
มันต่างเฟสกัน 180 ซึ่งมันเห็นว่าอันนี้ขึ้น อันนี้ลงนะครับ มันจะหักล้างกัน
ก็คือผมว่านัยสำคัญน้อยที่จะทำให้เกิดแรงจูงใจที่จะไปบิดสู้ เพราะว่าถือว่าในระบบเองเนี่ยมันสามารถที่จะ ทำให้ คุณภาพมันดีอยู่แล้ว ด้วยการให้บริการในความถี่ช่องที่ให้มา ไม่น่าจะต้องถึงกับลงทุนเพิ่มเพื่อจะให้ได้ช่องริม เพราะฉะนั้นบรรยากาศการแข่งขันอาจจะไม่ได้มากอย่างที่ตั้งใจ
ให้ใบอนุญาตได้เนี่ย
ขณะที่กสทช.ยืนกรานว่าราคาประมูลนี้เหมาะสมแล้ว และการนำพาอุตสาหกรรมสื่อสารหลุดพ้นจากระบบสัมปทานมาเป็นใบอนุญาต สามารถจัดสรรคลื่นความถี่ 3G ลุล่วงไปได้ ถือเป็นความสำเร็จเหนือเพียงการแทรกแซงเพื่อให้ได้เงินประมูลสูงๆ
ความสำเร็จของการประมูลเนี่ย ทุกที่ ในโลก ก็คือการที่เราสามารถที่จะจัดสรรขณะนี้เรามีคลื่นความถี่ 45 เมกะเฮิรตซ์อยู่เฉยๆไม่ได้ใช้อะไรเลย ถูกไหมครับ ถ้าเราสามารถที่จะ จัดสรร คลื่นออกไปได้โดยที่การประมูลเรียบร้อยได้รับการยืนยันทั้งผู้ที่เชี่ยวชาญจากต่างประเทศ แล้วสามารถที่จะจัดสรรคลื่นออกไปหมด ราคาตั้งต้นการประมูลมีราคาที่เพิ่มขึ้นมานะครับเราไม่ได้มองว่าราคานั้นจะต้องขึ้นไปถึงหมื่นล้านหรือ 6,440 ล้าน ที่ผมเรียนไปว่าในการที่จะวัดเรื่องความสำเร็จหรือไม่เนี่ยในบางครั้งเนี่ยการกำกับดูแลเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเป็นกำกับ ดูแลได้ทุกอย่าง
กสทช.อาจลืมไปว่าการประมูล 3G ถือเป็นหน้าประวัติศาสตร์แรกๆที่จะเปลี่ยนการผูกขาดในระบบสัมปทานเพียงไม่กี่เจ้าสู่ใบอนุญาตเพิ่มโอกาสให้กับผู้เล่นรายใหม่เพิ่มจำนวนผู้ให้บริการเพิ่มการแข่งขันเพื่อให้ผู้บริโภคได้รับประโยชน์สูงสุด แต่ผลการประมูลกลับวนเวียนกับบริษัทผู้ให้บริการ 3 เจ้ารายเดิมในคราบบริษัทลูกพร้อมโครงสร้างผู้บริหารใหม่กับสิทธิ์ใบอนุญาต 15 ปีซ้ำได้ประหยัดเงินรายได้ที่เคยจะส่งเข้ารัฐตามระบบสัมปทานเดิม ต่อยอดเป็นใบเบิกทางสร้างมูลค่าการตลาดปีหน้าไม่น้อยกว่า 210,000 ล้านบาท พันธิพา ภัทรวรเมธ ไทย PBS รายงาน
ค่ะแม้ว่าผลการประมูลนะคะขึ้นความถี่ใบอนุญาตประกอบกิจการโทรคมนาคมบนย่านความถี่ 2.1 กิกะเฮิรตซ์หรือว่า 3G นั้นนะคะก็ออกมาแล้วค่ะขณะเดียวกันนะคะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ด้วยนะคะในเรื่องของการประมูลสำหรับเรื่องของราคาค่ะและหลังจากที่การประมูลนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะและจะต้องจับตาอะไรกันบ้างเราไปจะมาคุยกันค่ะได้รับเกียรติจากดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชนะคะประธานสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือว่า TDRI ค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะหลังจากที่ประมูลราคาก็ออกมาคือเพิ่มจากที่ราคาเดิมเนี่ยไม่มากเท่าไหร่นะคะอาจารย์ตั้งข้อสังเกตในตรงนี้ยังไงบ้างคะ
คงไม่เรียกว่าไม่มากนะครับคงเรียกว่าน้อยมากๆเลย คือถือในมุมนี้ถือเป็นการประมูลที่น่าจะเรียกว่าล้มเหลวได้เลยนะครับคือในทางวิชาการแล้วการประมูลนั้นมีจุดประสงค์เพื่อที่จะ ทำให้เกิดการแข่งขันกันเพราะฉะนั้นการวัดความสำเร็จหรือความล้มเหลวของการประมูลไม่ใช่ว่าสักแต่ประมูลให้เสร็จไปนะครับ
อืม
การประมูลเมื่อวานนี้นะครับไม่ว่าประมูลได้ราคาเท่าไหร่ประเทศไทยก็จะเปลี่ยนจากระบบสัมปทานไปสู่ระบบใบอนุญาตอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่มีความสำคัญก็คือการประมูลหากไม่มีการแข่งขันกันนะครับผู้ที่ได้ประโยชน์ก็จะไม่ใช่เป็นพวกเราในฐานะผู้เสียภาษีแต่ผู้ที่ได้ลาภลอยก็คือผู้ประกอบการที่ได้คลื่นความถี่ในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าที่ควรจะเป็น
ค่ะ อืม
ราคาที่ที่ปรึกษาของกสทช.เองตีเอาไว้นะครับอยู่ที่ 6,440 ล้านบาทต่อ 1 ชิ้นนะครับแต่ว่าราคาประมูลส่วนใหญ่ตกอยู่แถวๆ
ค่ะ
4,500 นะครับ
อืม
และจะเห็นว่าภายใน 9 ชิ้น
ค่ะ
มีตั้ง 6 ชิ้น ที่ไม่มีการแข่งขันในการประมูลเลย
ก็คือราคาก็นิ่งๆอยู่อย่างนั้น
นิ่งแช่อยู่ตรงนั้นนะครับและมีชิ้นหนึ่งนะครับที่แทบจะไม่ถูกเคาะเลยจนกระทั่งรอบสุดท้ายนะครับ
อืม
ซึ่งกรณีแบบนี้เนี่ยผมคิดว่า คงมองเป็นอย่างอื่นไม่ได้ว่านี่คือการประมูลที่ล้มเหลวในทางวิชาการถ้ามีการเขียนบทความทางวิชาการในอนาคตนะครับ
อืม
กรณีศึกษานี้จะเป็นกรณีศึกษาแห่งความล้มเหลวอีกครั้งหนึ่ง
อาจารย์ที่บอกว่าเป็นลาภลอยนี่หมายถึงว่าราคามันไม่ได้มีการแข่งขันกันอย่างที่เป็นเท่าที่ควรจะเป็นหรือว่าราคามันต่ำกว่าแต่ว่าเราก็ไม่สามารถที่จะทราบได้นะคะว่าพอหลังจากที่เงินเนี่ยในจำนวนเนี่ยผ่านเข้าสู่รัฐมาแล้วเนี่ยเงินจำนวนนี้ถ้าเขาประมูลกันเยอะบางทีคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าถ้าเขาประมูลเยอะเราก็ต้องมาจ่ายเยอะสิเพราะเราเป็นผู้บริโภคมันอย่างนั้นหรือเปล่าคะอาจารย์
ครับ ดร.ลูกทิพย์ครับคือคำว่าลาภลอยเนี่ยเป็นคำที่ผมคิดว่าเหมาะสมมากภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเป็น windfall นะครับก็คือจู่ๆได้มาลาภที่อยู่ได้มาเนี่ยไม่ได้มีผลต่อราคาค่าบริการที่ผู้ประกอบการจะมาจัดเก็บกับผู้บริโภคนะครับ
อืม
ผมยกตัวอย่างเปรียบเทียบง่ายๆนะครับสมมุติว่าผมเปิดร้านขายอาหารนะครับแล้วก็มี
ค่ะ
ประชาชนมาทานอาหารร้านผม
อืม
วันดีคืนดีผมไปถูกลอตเตอรี่มาได้รางวัลที่1ได้เงินมา10ล้านสมมุตินะครับ
ค่ะ
ผมจะเอาเงิน10ล้านนี้มาแจกให้กับผู้ที่มารับประทานอาหารในร้านผมหรือไม่ ผมก็คงไม่ทำตราบใดที่ราคาร้านอาหารร้านผมยังแข่งขันได้ยังมีผู้บริโภคมานิยม
อืม
มาทานอาหารที่นี่อยู่ผมก็เก็บราคาเดิมต่อไปกรณีแบบนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ การที่ผู้ถือหุ้นหรือผู้ประกอบการโทรศัพท์มือถือ3รายเมื่อวานนี้ได้คลื่นความถี่ที่มูลค่ามันสูงกว่านะครับแต่ว่าไปซื้อได้ในราคาที่ถูกอย่างนี้คือลาภลอยคือเหมือนถูกลอตเตอรี่นะครับ
อืม อืม ก็คือเหมือนถูกลอตเตอรี่ไกลๆเลยนะคะแต่ว่าก็ไปนั่งคือไปประมูลแล้วก็มีขั้นตอนของการประมูลทำกันเป็นเรื่องที่มีการจัดสรรกันอย่างที่ต้องทำถูกไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ ก็ ต้องทำครับเพราะกฎหมาย ที่ผมมีส่วนยกร่างอยู่ด้วยในกำหนดให้การจัดสรรคลื่นความถี่ต้องทำโดยการประมูลนะครับแต่ว่าการประมูลนั้นจัดขึ้นมาเพื่อให้มีการแข่งขันไม่ใช่เพื่อสักจัดไปนะครับอันนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่มีความผิดพลาดร้ายแรงมากเมื่อวานนี้ที่เกิดขึ้นก่อให้เกิดความเสียหายนะครับเม็ดเงินจำนวนมากที่ควรจะต้องเข้ารัฐนะครับเข้ากระเป๋าของประชาชนในฐานะผู้เสียภาษีกลับกลายเป็นเม็ดเงินที่ไปเข้ากระเป๋าของผู้ประกอบการทั้ง3รายและไม่ใช่เงินน้อยๆนะครับความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการประมูล
ค่ะ
3G เมื่อวานนี้มีมูลค่ารวมกันนะครับทั้ง3รายที่ได้ไปเนี่ยนะครับถึง 16,000 ล้านบาทซึ่งเป็นเงินไม่น้อยเลยนะครับ
ค่ะแต่ว่าในตรงนี้แล้วพอเมื่อผ่านการประมูลไปแล้วตรงนี้จะทำอะไรได้บ้างคะก็มีในกลุ่มของกลุ่มกรีนเขาออกไปฟ้องนะคะก็คือไปยื่นต่อศาลแต่ว่าตรงนั้นแล้วจะทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์ในเมื่อตรงนี้ก็ต้องขับเคลื่อนต่อไป
คือเรื่องนี้มันมี หลายประเด็นนะครับมันมีประเด็นที่เป็นประเด็นกฎหมายซึ่งกลุ่มบางกลุ่มเขาอาจจะไปฟ้องร้องกันไปเรียกให้มีการสอบสวนตรวจสอบกันนั่นก็เดินทางนั้นไปนะครับแต่เรื่องที่สำคัญนะครับผมคิดว่ากสทช.ในฐานะต้นเรื่องในฐานะคนที่จัดการประมูลนะครับควรจะต้องมีความรับผิดชอบอะไรหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ อืม
ผมคิดว่าการที่ท่านจัดการประมูลนะครับและก่อให้เกิดความเสียหายกับรัฐเกิดความเสียหายต่อประชาชนแล้วเอื้อประโยชน์ให้ผู้ประกอบการได้ลาภลอยไปเป็นเงิน 16,000 ล้านบาทในวันเดียวนี้นะครับ ผมคิดว่าเป็นการกระทำที่มีความผิดพลาดมีความบกพร่องนะครับผมคิดว่ากสทช.ไม่ควรที่จะอยู่นิ่งนะครับแล้วก็มาอธิบายบอกว่าเป็นความสำเร็จผมคิดว่าท่านต้องยอมรับความจริงแล้วก็ควรจะต้องดำเนินการรับผิดชอบอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ
สิ่งที่กสทช.ในเวลานี้จะรับผิดชอบแล้วก็ทำให้ประชาชนผู้บริโภคได้รับผลประโยชน์อย่างมากเลยนะมากที่สุดเลยนะคะไม่ใช่ว่าให้ทางผู้ประกอบการได้ผลประโยชน์เนี่ยอาจารย์คิดว่าควรจะเป็นอะไรบ้าง
คือจริงๆแล้วนะครับเรื่องที่การประมูลที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่ผมใช้คำว่าเป็นการประมูลที่ล้มเหลวนี่นะครับเราเห็นตั้งแต่ต้นเห็นมาหลายเดือนแล้วในเดือนสิงหาคมนะครับผมก็เคยเขียนบทความเตือนกสทช.ตอนนั้นกสทช.เคยจะมีแนวคิดจัดการประมูลแบบหนึ่งซึ่งเป็นการประมูลถ้าจัดขึ้นมาผลออกมาเมื่อวานนี้จะไม่แย่แบบวันนี้
อืม
แต่กสทช.เกิดอะไรขึ้นก็ไม่ทราบนะครับไม่ทราบว่าถูกผู้ประกอบการกดดันหรือว่าเกิดการเปลี่ยนใจอะไรในนาทีสุดท้ายนี่แหละครับแล้วไปเปลี่ยนกฎกติกาทำให้การประมูลกันไม่มีการแข่งขัน
ค่ะ
อย่างที่เป็นนะครับ
ที่อาจารย์บอกว่ากสทช.ถูกผู้ประกอบการโทรศัพท์มือถือกดดันจะกดดันได้ยังไงคะในเมื่อกสทช.เนี่ยตั้งขึ้นมาแล้วก็
ก็กดดันโดยกา รแสดงความคิดเห็นต่างๆว่าไม่อยากจะเข้าประมูล
อืม
โดยวิธีสูตรที่กสทช.ตั้งเอาไว้นะครับแล้วก็มีหลายฝ่ายมีหลายๆความเห็น ผมไม่ทราบว่ากลไกการตัดสินใจของกสทช.สุดท้ายเป็นอย่างไรนะครับแต่ที่ปรากฏต่อสาธารณะก็คือกสทช.เองได้พยายาม
ค่ะ
กสทช.เองดูเหมือนว่าอยากจะเร่งขายใบอนุญาตออกมา2ใบ3ใบให้เร็วที่สุดนะครับเปรียบเสมือนนะครับคนที่มีลูกสาวสวย
อืม
อายุอานามก็ยังดีอยู่จะรีบแต่งท่าเดียวหนุ่มมาจีบหัวกระไดไม่แห้ง
ค่ะ ค่ะ
พ่อแม่ก็บอกไม่เอาสินสอดทองมั่น
อ๋อ
จะรีบๆขายไป ถ้าเป็นลูกสาวกสทช.เองจะแต่งแบบไหนนั้นเรื่องของท่านนะครับแต่นี่ไม่ใช่สมบัติของท่านนี่คือสมบัติของประชาชนสมบัติของพวกเราทุกคนกสทช.เป็นเสมือนนายหน้านะครับเป็นที่ดินของเรา
อืม อืม
คลื่นความถี่ถ้าเปรียบเทียบไปแล้วเหมือนกับเป็นที่ดินสมบัติของประชาชนที่ดินสาธารณะ
อืม
มอบให้กสทช.เป็นนายหน้าไปจำหน่ายก็พึงได้ราคาที่ดีแล้วที่ดินแปลงนี้ที่ขายไปเมื่อวานก็มีราคาประเมิน การขายได้ราคาต่ำกว่าประเมินมากมายมหาศาลนะครับ
อืม
แล้วเกิดจากคนที่เป็นนายหน้า ไปขายในราคาที่ต่ำกว่าที่ควรจะเป็นอันนี้ผมคิดว่าเป็นปัญหามากถ้าเราดูข่าวที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะครับ บรรดาผู้ประกอบการหลายรายต่างพูดกัน คล้ายๆตรงๆกันเลยนะครับว่าพร้อมจะจ่ายเงินสำหรับการประมูลนี้
ค่ะ
สูงนะครับเช่นบางรายบอกว่าพร้อมจะจ่ายเงิน
อืม
15,000 ล้านถึง 20,000 ล้านบาท
อืม ค่ะ
ก็แปลว่าผู้ประกอบการยอมจ่าย 20,000 ล้านแต่เมื่อวานนี้มีผู้ประกอบการ2รายได้ใบอนุญาตไปนะครับในวงเงิน 13,500 ล้านเองทั้งที่เขาพร้อมจะจ่ายอีก 7,000-8,000 ล้านต่อใบนะครับ
ค่ะ
และวงเงิน 13,500 ล้านนี่นะครับเป็นวงเงินที่ ได้คลื่นความถี่เอาไปใช้ 15 ปี คิดต่อปีนะครับเหลือไม่ถึง 1,000 ล้านบาทในขณะที่ผู้ประกอบการโทรศัพท์มือถือได้กำไรจากกิจการโทรศัพท์มือถืออย่างปีที่ผ่านมานี้นะครับ
อืม
ได้กันไปรายใหญ่ที่สุด 20,000 กว่าล้านบาทเป็นกำไรที่หักค่าใช้จ่ายไปแล้วทุกอย่างเพราะฉะนั้นต่อไป ก็ได้กำไรเพิ่มขึ้นอีก
อาจารย์กำลังจะบอกว่าในเมื่อบริษัทมือถือส่วนใหญ่ก็ได้กำไรกันอยู่แล้วแต่ว่าราคาประมูลเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีสตางค์นะคะยืนยันว่าจะจ่ายแต่พอประมูลกันไปประมูลกันมาก็ไม่ได้จ่ายอะไรมากเท่าที่พูดเอาไว้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายอยู่แล้ว
จ่ายถูกมากๆนะครับ
อืม
คือ การที่ผมพูดเรื่องกำไรของผู้ประกอบการขึ้นมานี้ก็เป็นเพราะว่ากิจการโทรศัพท์เคลื่อนที่โทรศัพท์มือถือนี้นะครับใช้ทรัพยากรของรัฐเหมือนกับเป็นบ่อน้ำมัน
ค่ะ อืม
รัฐมีบ่อน้ำมันอยู่และรัฐให้เอกชนไปสูบน้ำมันนะครับการที่รัฐให้เอกชนยกไปให้เอกชนถูกๆและเอกชนทำกำไรได้เนี่ย
ค่ะ
ก็แปลว่ารัฐขายบ่อน้ำมันให้เอกชนในราคาต่ำกว่าต้นทุนไปมากก็เกิดความเสียหายขึ้น เป็นกรณีบ่อน้ำมันนี้ผมคิดว่าทุกคนคิดภาพออก
อืม
พอดีกรณีเป็นคลื่นความถี่ที่ทุกคนมองไม่เห็น
นะ
ก็จึง ไม่ดูไม่ออกว่ามันเป็นสมบัติที่มีมูลค่ามหาศาล
แต่จริงๆแล้วก็คือสมบัติของชาติสมบัติของประชาชนทุกคนนั่นเองนะคะคราวนี้มีคำถามนะคะที่ฝากกันมาค่ะบอกว่า เป็นความเห็นด้วยนะคะ
ครับ
การประมูลครั้งนี้ทั้ง3ค่ายไม่มีความจริงใจรากเหง้าก็มาจากราคาตั้งต้นประมูลไม่เป็นธรรมต่อประชาชนนะคะท่านต่อไปบอกว่าประโยชน์จากการประมูลครั้งนี้ประชาชนจะได้รับเป็นรูปธรรมได้อย่างไรนี่เรียนถามอาจารย์ค่ะ
เอาประเด็นแรกก่อนนะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ถามท่านถามบอกว่าท่านให้ความเห็นนะครับบอกว่าผู้ประกอบการไม่มีความจริงใจผมคิดว่าโดยส่วนตัวผมนะครับผู้ประกอบการเขาเป็นบริษัทจำกัดบริษัทมหาชนจำกัดหน้าที่ของเขาก็คือทำกำไรสูงสุดให้กับผู้ถือหุ้น
ค่ะ
ผู้ประกอบการ2รายเมื่อวานนี้ซึ่งไม่ยอมเคาะราคาเลยและได้ราคาไปเท่ากับราคาตั้งต้น ในมุมหนึ่งนะครับเขาทำประโยชน์สูงสุดให้แก่บริษัทของเขา
ค่ะ
ผมไม่ไป ตั้งข้อสังเกตกับแรงจูงใจของผู้ประกอบการเพราะว่าชัดเจนอยู่แล้วผู้ประกอบการต้องการกำไรสูงสุดแต่บุคคลที่เป็นบุคคลสาธารณะหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานสาธารณะอย่างกสทช.
ค่ะ
เหตุใดจึงไปตั้งเงื่อนไขในการประมูลให้ไม่มีการแข่งขันแล้วมีหนำซ้ำไปตั้งราคาประมูลเริ่มต้นที่มันต่ำเกินกว่ามูลค่าที่ควรจะเป็นมาก
อย่าง
และทำให้ราคาไม่ได้กลับมาสู่ราคาที่เหมาะสม
ค่ะ อย่างนี้ย้อนถามกลับไปนะคะว่าทั้งนี้กสทช.ได้ทำหน้าที่ของกสทช.อย่างดีที่สุดแล้วหรือยัง
ผมคิดว่าตรงนี้ครับเป็นประเด็นที่เป็นปัญหาในส่วนตัวของผมผมก็ได้เรียนอย่างที่พูดไปนะครับก็คือกสทช.ในฐานะที่เป็นนายหน้าเอาคลื่นความถี่ของเราไปจัดสรรนี่นะครับเป็นนายหน้าที่มีความบกพร่องอย่างร้ายแรงเลยเอาไปขายในราคาที่ต่ำกว่าต้นทุนท่านจะไปพูดว่าคาดเดาล่วงหน้าไม่ได้ว่า จะได้ราคาเท่าไหร่ ด้วยความที่เห็นอยู่แล้วนะครับว่าตลาดโทรศัพท์เคลื่อนที่ของไทยประกอบการกันไปยังไงก็มีเพียง3รายนี่แหละครับเพราะฉะนั้นรู้ล่วงหน้าได้อยู่แล้วว่าการแข่งขันมันจะมีน้อยแต่ท่านก็ไปออกแบบการประมูลที่เปรียบเสมือนมีเก้าอี้ดนตรีอยู่3ตัวและมีคนเล่น3คนมาชิงเก้าอี้กัน
ค่ะ ก็ไม่ต้องแย่งอะไรเลย
ไม่มีใครต้องมีความพยายามต้องแย่งกันเลยผลแบบนี้ผมคิดว่าเด็กมัธยมก็ดูออกว่าการประมูลนั้นจะจบลงในลักษณะที่ เป็นปัญหาแบบนี้นะครับ
ค่ะ อย่างนี้หนึ่งในกสทช.นะคะก็คือนายแพทย์ประวิตร ลี่สถาพรวงศานะคะก็ออกมาแสดงความเห็นบอกว่ากรรมการเสียงข้างมากก็รับทราบดีว่าแล้วก็ให้ข่าวมาโดยตลอดนะคะเข้าใจว่าจะต้องมีการไปยื่นต่อปปช.แล้วก็จะต้องมีการเตรียมต่อสู้คดีกันแต่ว่าในส่วนของกสทช.นั้นทำหน้าที่ที่ดีที่สุดแล้วก็พิสูจน์แล้วว่าเป็นจริงและไม่เห็นเหตุผลในการลาออกเข้าใจว่าสิ่งที่ TDRI นะคะเรียกร้องความรับผิดชอบก็คือเรียกร้องจากผู้ที่ทำให้รัฐเสียหายนะคะซึ่งไม่ใช่เป็นตัวตนของใครค่ะ
ครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็นเสียงมาจากในคุณหมอประวิตรนะคะทั้งนี้เวลาที่มีการประมูลแบบนี้แล้วอะค่ะอาจารย์การประมูลต่างๆในเมื่อทำมาอย่างเหมือนกับทำถูกกฎหมายนะคะทำตามตัวบทกฎหมายต่างๆแต่พอประมูลไปแล้ว
เรื่องถูกกฎหมายไม่ถูกกฎหมายนี่นะครับ อาจจะไม่ใช่หน้าที่ของเราคือมีข้อสังเกตมีข้อสงสัยจากบางท่านว่าการที่กสทช.ไปกำหนดหลักเกณฑ์ในการประมูลที่ทำให้ผู้ประกอบการแทบไม่ต้องแข่งขันกันเลยเนี่ย ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับไปจัดประมูลโดยไม่ให้มีการแข่งขันซึ่งเข้าข่ายพระราชบัญญัติว่าด้วยการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่ากฎหมายฮั้วถือว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายฮั้วหรือไม่นะครับอันนี้เป็นประเด็นที่มีคนยกขึ้นมาผมคิดว่าไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะไปชี้ว่าผิดหรือไม่ผิดคนที่จะชี้เรื่องนี้ก็คือปปช.แต่สิ่งที่ผมคิดว่าในฐานะนักวิชาการสามารถชี้ได้เบื้องต้นก็คือ
ค่ะ
การประมูลเมื่อวานนี้เกิดความเสียหายเป็นความล้มเหลวไม่ใช่ความสำเร็จอันนี้ผมคิดว่าสรุปได้อย่างชัดเจนนะครับ
ค่ะแล้วที่ถามตามมาว่าประโยชน์จากการประมูลในครั้งนี้ประชาชนจะได้รับอะไรอย่างเป็นรูปธรรมบ้าง
คือไม่ว่าจะประมูลแบบไหนนะครับเมื่อวานขอให้ประมูลเสร็จเนี่ยสิ่งที่ประชาชนจะได้รับก็คือได้มีบริการโทรศัพท์มือถือ 3G อย่างเต็มรูปแบบ นี่ก็คือบทบาทหรือว่าประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับในฐานะผู้บริโภคแต่อย่างที่ได้เรียนมานะครับประชาชนทุกคน
ค่ะ
มี2ฐานะ ฐานะหนึ่งคือผู้บริโภค อีกฐานะหนึ่งก็คือเป็นผู้เสียภาษี เมื่อวานนี้ประชาชนในฐานะผู้บริโภคได้ประโยชน์บ้าง แต่ว่าจัดการประมูลอย่างไรก็ได้ประโยชน์ครับ
อืม
เพราะจะมีบริการ 3G ใช้กัน แต่ประชาชนในฐานะผู้เสียภาษีเมื่อวานเนี่ยเสียหายไปเป็น 16,000 ล้านบาทนะครับ
ค่ะเนื่องจากว่าไม่มีการแข่งขันในเรื่องของราคานะคะมีคำถามบอกว่าหลังจากนี้เราก็ไม่ต้องรอสัญญาณแบบเก่าๆใช่แล้วหรือเปล่าหรือว่ามันจะรวดเร็วแค่ไหนคะ
ตรงนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าในมุมหนึ่งประชาชนก็จะมีเทคโนโลยีใหม่ใช้กันนะครับซึ่งคนไทยก็รอบริการ
ค่ะ
3G มานานพอสมควรก็สมควรได้ใช้กันนะครับก็เป็นเรื่องที่ในมุมหนึ่งก็เป็นข่าวดีนะครับก็เป็นข่าวดีเล็กๆในข่าวร้ายนะครับที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับ
ค่ะแต่ว่าข่าวดีเล็กๆนี้นะคะอยากจะให้อาจารย์ขยายนะคะว่ามันถึงแม้ว่าการประมูลในครั้งนี้ 3G ก็ตามแต่ว่าถ้าประมูล 3G กับ 4G ถ้าเผื่อว่ามีการประมูลครั้งไหนต่อไปอย่างไรเนี่ยเราจะต้องทำกันแบบไหนอะคะอาจารย์ที่จะทำให้รัฐแล้วก็ประชาชนได้ประโยชน์กันสูงสุด
คือที่พูดมานะครับกสทช.จะใช้คำคำนี้ใช้คำบอกว่ามันมีผู้เกี่ยวข้องหลายฝ่ายมันมีรัฐมันมีประชาชนและก็มีผู้ประกอบการ
ค่ะ
กสทช.มักจะใช้คำว่าทำให้มันเกิดความสมดุล ซึ่งโดยแนวคิดแบบนี้ผมเองยอมรับได้ว่าต้องมีความสมดุลทีนี้ตัดสินอย่างไรว่าแบบไหนสมดุล
อืม ค่ะ
ตรงนี้แหละครับเป็นปัญหา วิธีการที่จะตัดสินอย่างไรว่าแต่ละฝ่ายได้ไป ดีที่สุดสมดุลที่สุด
อืม
ก็คือให้มีการแข่งขันและปล่อยให้การแข่งขันนั้นเป็นไปตามธรรมชาติผู้ประกอบการจะรู้เองว่าสมควรจะยื่นข้อเสนอเข้าไปเท่าไหร่ถ้ากฎเกณฑ์ในการประมูลนั้นมันมีการแข่งขันพอ
อืม
ผู้ประกอบการก็จะไม่ยื่นให้จนตัวเองขาดทุนหรือได้กำไรน้อยจนไม่คุ้มในการทำธุรกิจนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วิธีการประมูลที่มีการแข่งขันจะเป็นวิธีที่ตอบโจทย์เองไม่ว่าการประมูล 3G ครั้งนี้หรือการประมูล 4G 5G ในอนาคตนะครับ แต่การประมูล 3G ที่เกิดขึ้นเมื่อวานมันไม่มีความสมดุลตรงที่ว่ากสทช.ไปเปลี่ยนเงื่อนไข
อืม
ทำให้ผู้ประกอบการไม่ต้องออกแรงเคาะกันเลยอย่างที่ปรากฏ 6 สล็อตใน
อืม
9 สล็อตนั้นไม่ต้องเคาะกันเลยก็ได้คลื่นมาในราคาถูกแสนถูกต่ำกว่าพันล้านบาทต่อปีเพื่อไปประกอบการได้กำไรปีละเป็นหมื่นล้าน
อืม
ผมคิดว่าตรงนี้ไม่มีความสมดุลเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะแล้วในส่วนของประชาชนเราเองล่ะคะอาจารย์เราจะสามารถเข้าใจในเรื่องนี้หรือว่าพอมันมีการประมูลไปแล้วถ้าเขาอาจจะยังมาบอกว่าราคามันควรจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็อ้างเหตุผลต่างๆคือคราวนี้อ้างไม่ได้แล้วเนื่องจากว่าราคาประมูลนี่มันถูกมาก
มันถูกมากครับแล้วก็ราคาคลื่นความถี่ ที่ผมคิดว่าจะต้องยอมรับกันก็คือราคาประเมินเหมือนเราขายที่ดินแหละครับถ้าคุณรุ่งทิพย์มีที่ดินแล้วให้คนไปขายขายได้ต่ำกว่าราคาประเมินคุณรุ่งทิพย์เดือดเนื้อร้อนใจไหมครับ
ๆอืม ก็ไม่ยอมอืม
นั่นสิครับแต่กรณีแบบนี้เนี่ยประชาชนคือเจ้าของคลื่นความถี่ที่แท้จริง จะยินยอมให้กสทช.ซึ่งเป็นเหมือนกับนายหน้าขายคลื่นความถี่เอาคลื่นความถี่ไปขายในราคาต่ำกว่าราคาที่ควรจะเป็นความเสียหายมันก็เกิดขึ้นอันนี้คือประเด็นที่ผมคิดว่ากสทช.นะครับจะต้องปรับทัศนคติและผมคิดว่าจะต้องเรียกร้องให้กสทช.รับผิดชอบต่อความเสียหายที่ตัวเองได้สร้างไว้และเกิดขึ้นมานะครับ
อืม ค่ะ ส่วนกสทชเองจะออกมา ยอมรับหรือออกมาพูดอะไรต่อไปเนี่ยอาจารย์มองว่าประชาชนทั่วไปอย่างเราๆท่านๆนะคะที่เราชมรายการกันอยู่เนี่ยเราจะมีบทบาทยังไงหรือว่าจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของไม่ว่าจะเป็นการประมูลหรือว่าจะเป็นการพัฒนาธุรกิจโทรคมนาคมตรงนี้ได้ยังไงบ้าง
คือในมุมหนึ่งนะครับประชาชนก็คงมีฐานะเป็นผู้ใช้นะครับแต่ในฐานะพลเมือง
ค่ะ
ประชาชนควรต้องตรวจสอบนะครับควรต้องให้ความสำคัญกับความโปร่งใสให้ความสำคัญกับผลประโยชน์สาธารณะนะครับหากประชาชนสนใจในด้านเดียวก็คือขอให้มีโทรศัพท์ใช้เกิดอะไรขึ้นก็ได้ผมคิดว่ากรณีแบบนี้ก็จะเหมือนกับกรณีที่มีการทำโพลสำรวจกันนะครับที่มีการพูดกันว่าคนไทยยอมรับเรื่องทุจริตยอมรับเรื่องคอร์รัปชันได้ตราบใดที่การทุจริตคอร์รัปชันนั้นให้ประโยชน์กับประชาชนบ้างคือตัวเองได้ประโยชน์หรือตัวเองคิดว่าไม่เกี่ยวใครจะทำอะไรก็ทำกันไป ถ้าเป็นแบบนั้นผมคิดว่ารากฐานในการพัฒนาประเทศไทยนะครับมีปัญหามากๆแล้ว คนที่เกี่ยวข้องนะครับก็จะถือว่าประชาชนไม่สนใจจะทำอย่างไรก็ได้นะครับ
ค่ะเอาละค่ะในวันนี้นะคะดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชย์ค่ะประธานสถาบันการวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยนะคะก็ได้อธิบายรวมทั้งให้ความเห็นในเรื่องของการพัฒนาและก้าวต่อไปของ 3G ค่ะวันนี้ขอขอบคุณอาจารย์อย่างมากค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
นอกจากนี้ยังมีเรื่องราวอื่นๆด้วยค่ะติดตามได้ในเศรษฐกิจรอบวันค่ะ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าการประชุมรัฐมนตรีคลังเอเชียยุโรปครั้งที่ 10 ได้ตระหนักถึงการป้องกันการกีดกันทางการค้าที่ไม่ใช่ภาษี ซึ่งผลการประชุมนี้จะนำไปสู่เวทีการประชุมผู้นำอาเซียนในประเทศลาวต้นเดือนหน้า ส่วนข้อตกลงการค้าเสรีหรือ FTA ระหว่างสหภาพยุโรปกับไทย รัฐบาลจะผลักดันให้การเจรจาการค้าเกิดขึ้นเร็วๆนี้ สอดคล้องกับสหภาพยุโรปที่ให้ความสำคัญกับการเจรจาการค้าแบบทวิภาคี และต้องการให้มีความคืบหน้า ประธานกรรมการบริหารธนาคารกรุงเทพระบุว่า ธนาคารแห่งประเทศไทยยังไม่ควรส่งสัญญาณดอกเบี้ยเป็นลบ ด้วยการปรับลดดอกเบี้ยนโยบายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ เพราะขณะนี้ยังไม่มีสัญญาณเศรษฐกิจที่บ่งชี้ว่าเศรษฐกิจไทยกำลังอ่อนแอ โดย GDP นั้นอยู่ระดับร้อยละ 5-6 จากการลงทุนของรัฐและการบริโภคในประเทศ ส่วนดอกเบี้ยและเงินเฟ้อปรับเข้าสู่ระดับใกล้เคียงกันแล้ว นอกจากนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยควรสนับสนุนให้เกิดการออมซึ่งเป็นเรื่องสำคัญ ผู้อำนวยการวิจัยการพัฒนาแรงงานสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือ TDRI ชี้ว่า แนวทางแก้ปัญหาบัณฑิตปริญญาตรีตกงานกว่า 100,000 คนต่อปี ควรมีการอบรมความรู้เพิ่มเติมให้แก่นักศึกษาเมื่อเรียนชั้นปีที่ 4 เช่น ทักษะด้านอาชีพ ทักษะภาษาอังกฤษ และภาษาอาเซียน ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นอย่างมากที่มหาวิทยาลัยจะต้องดำเนินการ ขณะที่รัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการควรขยายการดำเนินโครงการสหกิจศึกษาให้กว้างขวางยิ่งขึ้น โดยใช้มาตรการจูงใจสถานประกอบการให้เข้าร่วมโครงการด้วยการลดหย่อนภาษี เพื่อให้การผลิตบัณฑิตปริญญาตรีเป็นไปอย่างสอดคล้องกับความต้องการของสถานประกอบการในด้านต่างๆ
ในช่วงนี้นะคะราคาน้ำมันในสหรัฐค่ะปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะคะหลังจากที่มีข้อมูลค่ะเศรษฐกิจที่สหรัฐนั้นค่อนข้างจะดีนะคะขณะเดียวกันค่ะจับตาการดีเบตในครั้งที่ 2 ของประธานาธิบดีโอบามานะคะกับนายมิตรรอมนีย์ค่ะขณะเดียวกันนะคะเรื่องของตลาดหุ้นไทยค่ะปรับตัวลงไปเล็กน้อยหลังจากที่มีการ sell on fact ในกลุ่มของกลุ่มสื่อสารนะคะหลังจากที่จบการประมูล 3G จะมาคุยกันกับคุณกอบสิทธิ์ศิลปะชัยค่ะผู้บริหารงานวิจัยเศรษฐกิจและตลาดทุนธนาคารกสิกรไทยคุณกอบสิทธิ์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ดร.รุ่งเทพครับ
ค่ะคุณกอบสิทธิ์คะในช่วงนี้ภาคการลงทุนนะคะดูเหมือนว่าจะมีทั้งปัจจัยภายในแล้วก็ภายนอกทีเดียวค่ะตรงนี้คุณกอบสิทธิ์จะให้คำแนะนำสำหรับนักลงทุนยังไงกันบ้างค่ะ
ครับก็คิดว่าที่เราดูประเด็นนะครับ ก็ทางยุโรปก็คงยังเป็น เรื่องของหนังม้วนยาวอยู่นะครับซึ่งคิดว่าประเด็นที่ตลาดเนี่ยให้ความสำคัญก็คือว่าเมื่อไหร่สเปนเนี่ยจะมีการยื่นเจตนารมณ์จะขอความช่วยเหลือจาก
ค่ะ
ทาง IMF หรือว่าทาง ECB นะครับในการที่จะ
ค่ะ
ดูแลเรื่องของต้นทุนในการ ดูแล เรื่องของหนี้สาธารณะของเขานะครับอันนี้เป็นคิดว่าถ้าภายในสัปดาห์นี้เนี่ยมีความชัดเจนว่าทางสเปนเองเนี่ยยื่นเจตนารมณ์ตรงนี้เนี่ยน่าจะทำให้เรื่องของบรรยากาศของการลงทุนเนี่ยมีความคลี่คลายในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ
ค่ะแต่ว่าวันเรื่องของดอกเบี้ยนะคะคุณกอบสิทธิ์คาดการณ์ไหมคะว่าดอกเบี้ยจะยังคงนิ่งๆต่อไปหรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงกันไหมคะในการประชุมของกนง.
ครับคือถ้าก่อนเราดูเรื่องของกนง.แล้วเนี่ยคือธนาคารกลางในภูมิภาคเนี่ยก็มีการประชุมกันประมาณสัก 2-3 ประเทศนะครับเช่นออสเตรเลียก็ลดดอกเบี้ยไปนะครับ
ค่ะ
เกาหลีใต้ก็ลดดอกเบี้ยไปนะครับแต่อินโดนีเซียก็ยังคงดอกเบี้ยเท่าเดิมนะครับซึ่งเราต้องดูว่าสถานการณ์แต่ละแต่ละประเทศเนี่ยอาจจะแตกต่างกันนะครับซึ่ง ยกตัวอย่างว่าเช่นเงินเฟ้อในเกาหลีใต้เนี่ยนะครับยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างจะต่ำทีเดียวนะครับก็คืออยู่ประมาณสัก 2% เมื่อเปรียบเทียบกับดอกเบี้ยของเขาที่อยู่ประมาณสัก 2.75% นะครับเพราะฉะนั้นคือดอกเบี้ยเนี่ยก็ยังมีพื้นที่ที่จะขยับได้
ค่ะ
ในขาลงอยู่นะครับแต่ถ้าเราดูของเราแล้วเนี่ยคือเรื่องของเงินเฟ้อของเราเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะสูงกว่า เมื่อเปรียบเทียบกับดอกเบี้ยของดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยก็คิดว่าพื้นที่ในการที่ลดเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยมีความยืดหยุ่นมากนักนะครับเพราะฉะนั้นคือคิดว่าตราบใดถ้าเงินเฟ้อของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปีหน้าเนี่ยในการที่จะมีการปรับค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยเป็น300
ค่ะ ค่ะ
บาททั่วประเทศแล้วเนี่ยนะครับจะมีคลื่นของเงินเฟ้อที่จะเป็นระลอกต่อระลอกอีกทีเนี่ยอาจจะทำให้เรื่องของการปรับดอกเบี้ยขาลงเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะยากลำบากนะครับ
ค่ะดังนั้นแล้วในช่วงนี้นะคะถ้าหากว่าดอกเบี้ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงจะมีผลอะไรต่อภาวะของการลงทุนหรือว่าเงินทุนไหลเข้าออกหรือไม่ยังไงคะ
ครับผมว่าในช่วงประมาณสัก1เดือนต่อไปเนี่ยนะครับก็คืออาจจะมีการชะลอการลงทุนค่อนข้างจะเยอะทีเดียวเพราะว่าเราอาจจะดูว่าสื่ออาจจะให้ความสนใจนะครับเรื่องของการโต้วาทีที่เราเห็นตอนเช้านี้ระหว่าง
ค่ะ ค่ะ
มิตต์ รอมนีย์กับทางบารักโอบามานะครับก็ ผลออกมาเราก็คงทราบเป็นวันที่6นะครับว่าทางโอบามาเนี่ยจะได้นั่งเก้าอี้ต่ออีก4ปีหรือเปล่านะครับหรือว่าจะได้ประธานาธิบดีคนใหม่นะครับแล้วอาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในเชิงของนโยบายในการบริหาร
ค่ะ
แล้วคงมีความกังวลว่าต่อยอดตรงนั้นไปแล้วเนี่ยคือการแก้ไขปัญหาของ นโยบายการคลังเนี่ยนะครับจะมีความชัดเจนหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ที่เราพูดคุยกันว่าเรื่องของการตกเหวของนโยบายการคลังเนี่ยจะเกิดขึ้นหรือไม่นะครับอาจจะทำให้นักลงทุนเนี่ยไม่กล้าได้กล้าเสียมากเท่าที่ควรนะครับนอกเหนือจากนั้นเราคงเห็นในสัปดาห์นี้นะครับก็คือจีนเนี่ยจะมีการประกาศตัวเลขของ
ค่ะ ค่ะ
GDP เขาออกมา แล้วก็เราคงจะได้ความชัดเจนว่าผู้นำของจีนเนี่ยจะมีผู้นำคนใหม่นะครับในเดือนหน้าเนี่ยจะมีการประกาศในการมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือเปล่านะครับนั่นคือโดยภาพรวมเนี่ยอาจจะกล้ากลัวๆอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
จนกว่าความชัดเจนตรงนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นในต้นเดือนหน้าครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะคุณกอบสิทธิ์ศิลปะชัยค่ะผู้บริหารงานวิจัยเศรษฐกิจและตลาดทุนธนาคารกสิกรไทยค่ะหมดเวลาของชั่วโมงทำกินแล้วนะคะดิฉันลุงทิพย์โชตินภาลัยพร้อมทีมงานทุกคนสวัสดีค่ะ